ทนไม่ไหวไปข้างนอก มันร้อนมาก อาจารย์พระอาจารย์ก็เลยบอกว่า follow me follow me ว่าซั่น
โยมทำมาถวาย โยมทำมาถวายหลวงพ่อ
พระอาจารย์บอกว่าให้เขามาเอาข้างใน
ที่วัด ลาว
ขอบคุณค่ะ พระอาจารย์
โอ้ยได้แล้วได้แล้ว
โอ้ยมีหอดข้าวเหนียวเนาะ
ลาบลาบ
อันนี้หนูเอาได้ไหมคะ
ได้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 เอาเลย
เอานี้ก็ห่อหนึ่ง
ไหนเพื่อนไหน
มานั่งกินตรงนี้ได้ป่ะคะ
เอาพระ
ไม่เอาไปกินข้างนอก
โต๊ะพระ
เอาโต๊ะพระเหรอ
เราเอาไปเราไปฉันข้างนอกเอาไปกินข้างนอก
อ๋อ ตักไปได้
ตักไปทานข้างนอกเลย
อ๋อบอกจ้ะ
นะตามสบายเลย ไหนเพื่อนนะ
โอ้น้ำชานี่พระไม่ได้ฉันโยมกินได้ไหมเนี่ย
ได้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 หมดแล้ว
โอ้ได้แล้วไม่ไงฉันได้อันนี้กาแฟแล้วเด้อบ่เอาเพิ่นเอาห่อไว้เพิ่นจะเอาไว้ให้พระอันที่เพิ่นห่อไว้นะเพิ่นจะเอาไว้ให้พระ
โอ้อันที่ห่อไว้เพิ่นไว้จ้ะ
พามื้ออื่นสันมื้ออื่นเช้าได้ค่ะ
สุดยอด วันนี้แหละวันนี้เราจะเต้นอย่างนี้ให้ได้
จบยังไงจบยังไงจบยังไง
ขอบคุณครับ
จากแทมป้าค่ะ มาเลยอีกคนนึงค่ะแล้ว ชื่ออะไรมาแล้วมาแนะนำตัว คิตตี้ค่ะโอ้คิตตี้โอ้ตี้ไหนตี้ใหญ่เอาเป็นมุมอย่าตี
In Royal Bai Si, this is the worship of the northeastern and even the whole country of Thailand, especially northeastern or northern part. We call the it a ritual to invite the angel or guardian angel, guardian spirit.
That's why I have a lot of people.
That's right, because we believe everyone have a guardian angel.
Big team, big team.
And sometimes when you're scared, when you're frightened, when you're shocked, and your guardian angel fly away, this ritual gonna bring and welcome them back, okay?
Right.
And with the auspicious and lucky, everyone. All right, let's welcome Royal Bai Si or Bai Si Luang and all the dancers from Tampa. They are from Tampa, right? We have so many
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตนะคะประสาทอ่ะ
เป็นวันดีฤกษ์ยามเยือนจึงได้เชิญบายศรีเพื่อนสู่ขวัญทัน ให้ร่มเย็นมีทั้งเทียนและธูปอันหอมหวนขจรเวียนทั้งบุปผาพัตตาแก้วหอมระรื่นชื่นฤทัยอันล้าน นายนาหอมมาลาขจรเอ้ยขอเทวาช่วยรักษาเธอ สู่ขวัญแล้วให้เจ้าคำคูณ พันลายฤดู ปีเดือนขวบเขา ให้เจ้าคอยอยู่สร้างหลายปี มีราศมีขอให้ได้เฮือง ฝูงตัวคอยก็ให้อยู่เย็น ก็ให้อยู่เย็น ว่าไม่อยากวันอายไม่อยากวันอายว่าไม่อยากจะผ่านเอ
Wow, beautiful.
งามไปเลยค่ะ ทีละคนเลยค่ะนางงาม คือ
โอเค
ช่วยกันหน่อยแกเคลื่อนตัวช้าช่วยกันหน่อย
โอเค ได้เลยครับ ส่งได้เลยครับ
ส่งเลยค่ะส่งเลยค่ะ
โอเค ต่อแถวไปเลยครับอ๋อมีเตาต่อเลยเหรอ
ส่งเลยค่ะส่งเลยค่ะ
เดี๋ยวต่อเลย
ทำเป็นทำเดินแบบนางงามเลยนางงามจักรวาลเลยล่อตอนนี้กำลังมัน ต่อไปเลยนะคะจัด ยังค่ะรอค่ะ เก็บตัวไว้ก่อน เก็บของดีไว้ก่อน ให้คนอื่นเขาขึ้นนิดนึงเนาะ อ้าวเสียงลูกโป่งดังตึ้งตึ้งแตก พัดได้เลยค่ะอ่านเลยค่ะ เชิญเลยค่ะพัด นิดนึงนะคะ อวยนักรำก่อนค่ะ อ่ะต่อเลยก็ได้ค่ะ อ่าฮะงั้น